มีตัวไหมนี่ะไม่น่ามีนะโอเคครับสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโปเตนะครับก็ผมเดี๋ยวนี้นานๆทีเล่นนะคะนรับส่งให้ก็สา่ few moments later. อของเยอะปะ่ะนี่มันว่าเขามีอะไรนะเห็นมีอะไรมันดับดีๆกว่าเนี่ยมันก็ดี่ยมนดวเนี่ยแถมคนมาเฮ้ย นะต้องน้องขันยาก่อนใจเย็นนะแบงขันยาอยู่กันะงานเข้าเลยทันไหมเนี่ยโอ้โหแม่กซ์สามเลยปีกดกางนอนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยไม่ค่อยโดนเลยแล้วมันไม่ยิงให้มันโดนอ่ะไหนวะเมื่อกี้นั่งเล่นด้วยนะ ยิงไม่โดนครับเดียของวะตายแบบนีืยยิงไม่โดนเลยนะครับย,ยิงโดนก็ไม่ตายแล้ววันนี้นี่ก็พันเลือดอยู่ตะเกียบอ,อาจจะขับดูตามคลองก่อน mình ạ đi Trong hay quá Cái gì Không có này nè đâu mày à Ơ, hẹn lại Ồ, ban băng Ồ, khó khăn rồng nền bác ạ à. น่าจะเด้งการตื่นแล้วเฮ้ยเย่างคนเขาน่าจะไม่ได้ใส่หูฟังนะถ้าเขาใส่เขาน่าจะได้ยิน,นยเสียงยังน็อคอยู่เลย

mm-hmm <laughs> อ๋อโอเคเรากำลังวิ่งอ้อมซ้ายนะ ไม่ต้องขอแล้วอย่าเช็คข่าวนี้ก่อนมี่อีกปะเดี๋ยวค่อยเข้าวงทีหล,งลังนะ

nhảy này nha. Nova. Nó knock zone. อยู่ตรงไหนวะ,มะผมว่าหินนะั่นแ่ะเจ็บห้งไปเขาวงดีกว่าเฮ้ยโอ,ยโอย้ได้ยินเสียงบอมกันเลยตะเกีย ดีนะผมยิงเข้าหัวแต่เกี้ยไม่งั้นผมตายนั่นนะ่ะตายนัดด้วย ลงไปเก็บผรสุนแป๊บ,บเขายิงล่อหรือยังไงคือไม่เหลือก็ห 1, น 1, ึ่งหนึ่งสามตีตีอีกหนึ่งไม่ก็สองหนึ่ง เอาอ่ะดาดิวงบีบนะนหนึ่งแล้วน้ำหนึ่งแล้วลง,ง่ายเลย Okay, I'm going okay. to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go Bye bye. So, uh, yeah. Sa... We would drunk and then hook up. We were okay. We were all right. Staying awake till the sunrise. We were in love. Couldn't stop us. Like a good drug. Never run. We hook up in my car. Driving so far. You'd show me your world Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, nor when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance on the